ต้องช่วยตัวเองให้มากๆนะ ตั้งอกตั้งใจ รักษาศีล ภาวนา ศีลไม่ต้องเอาเยอะห้าข้อนะเอาให้ได้ก็แล้วกัน เมื่อมีศีลใจเราก็สงบง่าย คนไม่มีศีลภาวนายาก บางคนบอกเอ๊ะทำไมพระองคุลิมานฆ่าคนตั้งเยอะ นี่ไม่มีศีล ทำไมภาวนาง่าย คือตอน ที่ท่านกลับใจนะ ตอนนั้นท่านมีศีลแล้วท่านไม่คิดจะฆ่าแล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การปฏิบัตินะมันก็อยู่ใต้กฎแห่งกรรม ไม่มีใครช่วยใครได้ ต้องช่วยตัวเอง ทำกรรมอันใดไว้ต้องได้รับผลอย่างนั้น ตามใจกิเลสตัณหาไปเรื่อยๆก็ต้องได้รับผลเป็นความทุกข์ ทำเหตุ พัฒนาศีลสมาธิปัญญาให้มา ปลายทางมันก็มีผลเป็นความพ้นทุกข์ ภาวนานะอดทน แรกๆลำบากทุกคนนะ ฝึกเรื่อยๆไป เดี๋ยววันหนึ่งมันก็ง่าย เหมือนเราหัดขับรถยนต์นะทีแรกก็ขับลำบาก จะชนโน่นชนนี่ไปได้ ขับเก่งแล้วก็สบาย ทำอะไรก็เหมือนกันหมดนะ แรกๆก็ยากหน่อย อดทน ศึกษาไป เดี๋ยววันหนึ่งก็ง่าย บางคนทำยาก แต่เขาอดทน วันหนึ่งเขาก็ทำได้ หลวงพ่อเป็นพวก ปฏิบัติง่าย ภาวนาสบายๆ แล้วนั่งสมาธิอะไรเงี้ยใจมันก็มีเรี่ยวมีแรง ภาวนามีความสุขนะ ไม่รู้สึกว่าการปฏิบัติมันยาก